ครับวันนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับที่ใช้รถหลายๆรุ่นอยู่นะครับรวมแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ที่ทำกันมากที่สุดก็ในตระกูลรถกระบะปิกอัพหรือ เอ่อ เอ็ม พี วี นะก็หนีไม่พ้นเจ้า Everest กับเจ้า Ranger นะครับที่หลายท่านนิยมที่จะเอาโคมไฟเดิมๆแบบนั้นนะครับ โคมไฟเดิมๆนะครับซึ่งเป็น standard จากโรงงานแล้วก็มาตกแต่งนะครับให้เป็นไฟที่เรียกว่าไฟ Mustang นะครับไฟ Mustang เป็นยังไงนะครับไฟ Mustang จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้ต่อได้ใช่ไหมครับช่าง อ่านะครับ ไฟ Mustang ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะครับก็จะมีครีบ เพิ่มเติมมาเป็นสามครีบนะครับอยากได้เป็นสีอะไรก็สามารถทำได้นะครับพวกนี้เนี่ยต่างๆนานาก็คือรวมแล้วเรียกว่าโคม Mustang นะครับแต่ Mustang นั้นจะแยกเป็นสองประเภทนะครับหลายท่านคงยังไม่เข้าใจนะครับและหลายๆโชว์รูมหรือหลายๆตัวแทนยังคงสั่งสินค้าผิดๆถูกๆเพราะสื่อสารกับลูกค้าไม่เข้าใจนะครับวันนี้นะครับผมจะบอกให้ฟังนะครับลักษณะของการทำแบบนี้คือการนำเอาโคมเดิมนะครับมาผ่านะครับแล้วก็ทำไส้เข้าไปตกแต่งความสวยงามนะครับเหมือนตกแต่งบ้านนะครับกับอีกประเภทหนึ่งคือสำเร็จมาจากโรงงานเลยนะครับหรือเรียกว่าโคมสำเร็จนั่นเองนะครับที่มาก็แล้วแต่นะครับว่าจะสั่งมาจากที่ไหนนะครับอันนั้นจะไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องใช้โคมเดิมทำนะครับก็คือซื้อมาแล้วก็ยกใส่เลยนะครับแต่จะมีความแตกต่างกันถ้าโคมสำเร็จนะครับมันก็จะไม่มี พวกตาแดงตาเขียวตาฟ้าถ้าอยากได้ก็ต้องมาผ่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องการสังเกตว่าแตกต่างกันยังไงถ้าโคมสำเร็จนะครับพวกครีบ Mustang พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าเป็นพวกโคมตกแต่งกันเองนะครับโดยใช้โคมเดิมก็คือจะใช้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นครีบสีใสๆนะครับแล้วก็มีเม็ดไฟเรียงนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับผมตอนนี้เราก็รู้เรื่องของโคมกันแล้วนะครับว่าสามารถตกแต่งให้มันสวยงามเพิ่มเติมได้นะครับทีนี้หลังจากความสวยผ่านไปนะครับหลังจากความหล่อผ่านไป เรามารู้จักและทำความเข้าใจก่อนที่จะทำการสั่งซื้อสั่งทำนะครับเจ้าโคมพวกนี้นะครับ ข้อที่ควรจะต้องรู้ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นทุกข์เหมือนที่ผมเคยบอกแต่งรถต้องเข้าใจงานนะครับแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์นะครับทุกข์นั้นคืออะไรคือการทำโคมสไตล์พวกนี้นะครับเรียกว่า custom นะครับก็คือโคมพวกนี้โรงงานไม่มีผลิตมาให้นะครับคือสิ่งที่เราจะนำตกแต่งเข้าไปใส่เองนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีตาวิธีการต่างๆนานานะครับล้วนแล้วแต่จะต้องใช้มือของช่างคนที่ทำนะครับทำเข้าไปไม่มีที่ไหนทำด้วยเครื่องจักรนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องนั้นจะสามารถทำได้แค่โคมเดิมๆที่มาจาก ส่วนของการผลิตนะครับสายการผลิตก็จะทำได้นะครับแต่ของเราเนี่ยจะต้องเอาโคมเดิมเนี่ยมาผ่าอยากวางอะไรก็วางใส่เข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับอยากได้คีบก็ใส่คีบอยากได้ daylight วิ่งก็ใส่ daylight วิ่งประมาณนี้นะครับซึ่งหลังความสวยงามความหล่อนี้ก่อนที่จะทำผมอยากแนะนำหลายๆท่านสักนิดนึงให้เข้าใจกันก่อนนะครับเพราะเนื่องจากหลายๆคนที่มาสั่งทำก็ดี ตัวแทนก็ดีฝ่ายขายก็ดี หรือแม้กระทั่งลูกค้าก็ดีหลายท่านไม่เข้าใจมองเพียงแค่ด้านเดียวนะครับ คือทุกอย่างที่เป็นงาน custom ย่อมมีสองด้านเสมอนะครับ มีทั้งด้านดีหล่อซึ่งปกติแล้ว ก็ไม่มีที่ไหนมีนอกจากเราสั่งทำแต่อีกด้านหนึ่งต้องทำความเข้าใจเขาก่อนนะครับ อย่างที่บอกเป็นการทำด้วยมือไม่ใช่ด้วยเครื่องนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการจัดวาง ยึดติดด้วยกาว ยึดติดด้วยซิลิโคนบ้าง ยึดติดด้วยน็อตบ้างนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ทำด้วยมือทั้งนั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสที่เขาจะหลุดจะอ้าจะเบี้ยวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามแต่ประสบการณ์ แล้วก็ตามแต่ชิ้นงานและก็ตามแต่โคมรุ่นนั้นๆ ซึ่งแต่ละโคมก็จะวางไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดแล้วอยู่ในส่วนที่เรียกว่ารับได้ เพราะเราต้องการความสวยงามแบบนี้นะครับผม แต่สิ่งที่ต้องคำนึงหนึ่งอย่างนะครับ ก่อนเล่นโคมพวกนี้ไม่ว่าร้านหรือ shop ต่างๆที่ทำ จะมีราคาสูงนะครับ หรือเรียกว่าตัวเองมีมาตรฐานขนาดไหนก็ตาม หรือจะเป็นร้านเล็กๆทำตามตลาดทำตามตามห้องแถวอะไรก็แล้ว แต่พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วการทำเหมือนเหมือนกัน แต่ราคาที่แตกต่างกัน ไม่ได้ต่างกันที่วัสดุอย่างเดียวนะครับ ต่างกันเรื่องของ warranty นะครับ warranty ยาวคุณก็เสียตังค์ยาว warranty สั้นคุณก็เสียตังค์น้อยนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะ warranty ยาว warranty สั้นนั้น ทุกตัวนั้นมีโอกาสที่จะหลุดจะอ้าได้หมดนะครับ จากการใช้งานแล้วก็จาก อุณหภูมิของตัวหลอดที่อยู่ในโคมในแต่ละรุ่นซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในส่วนที่เราต้องรับให้ได้ด้วย เพราะมันสามารถที่จะซ่อมแซมได้ สามารถที่จะ maintenance ได้ แต่นะครับ แต่เรื่องนี้คุณต้องทำความเข้าใจก่อนทุกครั้งที่คุณจะทำจะต้องทำการเปิดกันชนรถแบบนี้ ไม่ว่าจะซ่อมหรือจะทำคุณก็ต้องเปิดแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อที่จะเอาโคมออกมาถ้าในการ maintenance แล้วก็มารื้อมาทำนะครับ หลาย ๆ อย่างถ้าเป็นตัวโคมบางอย่างนั้น ถ้ามันไม่ชำรุดมากนัก ผมจะแนะนำลูกค้าว่าเราอย่าเพิ่งเปิดโคมนะครับ ไม่ว่าจะทำจากที่ไหนถ้าอยู่ในประกันรอก่อนถ้ามันเป็นแค่ดวงไฟเล็กๆหนึ่งดวงสองดวง ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ดับหมดทั้งดวงเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้มันช้ำมาก อย่าเพิ่งไปเปิดเคมครับ แนะนำว่าใช้ไปก่อน เพราะว่าโคมไฟพวกนี้อายุการใช้งานน่ะ เท่ากันหมดนะครับ อยู่ที่ว่าระยะเวลาของหลอดที่เราเปิดอุณหภูมิของหลอดการใช้งานที่เราใช้มันต่างกัน มันก็เลยอาจจะส่งผลบ้างไม่เท่ากันในแต่ละรุ่นแต่ละโคมนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยก่อนที่จะตัดสินใจทำโคมประเภทนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากที่จะเสี่ยงหรือไม่อยากที่จะลุ้น หรือไม่อยากอะไรใด ๆ ทั้งนั้น ผมก็แนะนำว่าให้ไปใส่โคมสำเร็จนะครับ ซึ่งโคมสำเร็จมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างนะครับ คือราคาจะค่อนข้างไม่สูงมาก ถ้าเป็นตัวราคาต่ำแต่ถ้าเป็นตัวราคาสูงนะครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกประกอบมาจาก เมืองจีนนะครับไม่มีมาจากที่ไหนต้องบอกงี้มาจากเมืองจีนนะครับเหมือนมือถือ iPhone นะครับเพียงแต่ว่าเราจะได้โคมเก่าของเรานะครับโคมเดิมๆของเรากลับบ้านไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มีข้อดียังไงข้อดีคือในกรณีที่สมมุติว่าโคมที่เราใส่มานั้นเกิดมีปัญหาชำรุดนะครับหรือ ไม่สามารถซ่อมแซมได้หรือหมดประกันแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเสียตังค์ใหม่เกิดถึงวันนั้นเราเบื่อไม่อยากใช้หรือไม่อยากได้แล้วเราสามารถถอดออกแล้วก็นำโคมเก่านั้นกลับมาใส่ใช้งานได้เป็นชีวิตปกติเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะตัดสินใจทำโคมไฟหน้านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทำที่ไหนก็ได้แต่ขอให้เข้าใจงานชีวิตเราก็เป็นสุขกับการแต่งรถนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับฝากผลงานของทางร้านไว้ด้วยถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เพจของ Banpu auto car นะครับหรือติดตาม Facebook Fanpage ก็ได้หรือช่อง YouTube Channel ก็ได้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ